โอ้ยเหลืออีก5ชั้นค่ะคุณน้อง คือตอนนี้ก็ให้เขานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันก่อนแล้วกัน
พี่เกดบอกมานะคะว่าเหมือนอยู่สวรรค์ชั้น9เลยค่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆค่ะ ลองถ้าว่าไม่เชื่อนะคะ ลองมองดูได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เกดค่ะ
ออมค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏค่ะ หรือที่เรียกว่าน้ำตกกระทิงนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ที่นี่นะคะก็มีสูงถึง 13 ชั้นเลยนะคะ
เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมากค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของโควิด นักท่องเที่ยวน้อยค่ะ แถมธรรมชาตินะคะยังสวยงามมากๆด้วย แล้ววันนี้เราจะพาทุกๆคนไปดูกันค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปกันเลย
อืม
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดแรกที่คนจะมาถ่ายรูปกันนะคะ คือป้ายอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้ว และนี่เป็นชั้นแรกนะคะที่เราจะทำการเดินขึ้นไปเพื่อที่จะไปเล่นน้ำตกและถ่ายธรรมชาติค่ะ วันนี้นะคะ อากาศสดชื่นมากเลยค่ะ มีลมพัดมาเย็นๆสบายมากค่ะ
แต่ที่เห็นนี่ฟ้าอึมครึมเหมือนกันนะคะเนี่ย
เอาละค่ะ
<chuckles>
ก็สวยดีนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่น้ำตกชั้นแรกกันค่ะ จะเป็นยังไงกันนั้นรอลุ้นกันนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงน้ำตกชั้นที่1เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งบริเวณรอบๆข้างนี้จะปกคลุมไปด้วยต้นไม้นะคะ แล้วก็มีอากาศที่อึมครึม
<chuckles>
ซึ่งชั้นที่1ชั้นที่3เนี่ย จะเป็นชั้นที่คนไม่ค่อยเล่นกันมากเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากจะนิยมไปถ่ายรูปกันมากกว่าในชั้นที่3นะคะ
อืม ใช่ค่ะ
และตอนนี้เราก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ ก็จะมีผู้คนมาเล่นน้ำกันบ้าง
ต้นไผ่
แต่ส่วนมากจะเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยค่ะ เพราะว่าน้ำในบริเวณนี้จะไม่ค่อยลึกมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีความเชี่ยวมากค่ะ
และที่นี่นะคะก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอมาถึงเนี่ยธรรมชาติก็สวยงามสุดๆเลยค่ะ มีปลาแบบ เยอะมากๆเลยนะคะ
ซึ่งเขาเรียกปลาชนิดนี้ว่าปลาพลวงค่ะ เป็นปลาที่
อืม
สร้างว่าเขาเรียกว่าอะไรอุดมสมบูรณ์ให้กับแม่น้ำลำธารแล้วก็สวยงามมากค่ะ ซึ่งน้องๆเนี่ยมาว่ายกันเป็นฝูงเลย สบายตามาก
<laughs>
เหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจมากเลยค่ะ แล้วก็สถานที่นี้นะคะ น้ำตกกระทิงสามารถกางเต็นท์ได้นอนพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ชั้น3นะคะ ก็มีสะพานเหมือนกันค่ะสำหรับไว้เดินเล่นถ่ายรูปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้นะคะเขางดให้บริการค่ะ
ค่ะ
น่าเสียดายมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เราอดถ่ายเลยได้แต่อยู่มุมนี้เท่านั้นเอง
<laughs> ใช่
แล้ว เย็นนะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็ ถ้าลงไปทั้งตัวก็น่าจะเย็นๆอยู่
อุ้ยอุ่นนะเนี่ย
แต่ว่าก็
นะ
โห
ระวังลื่นด้วยนะ
<laughs> เราดูโลดโผนกันจังเลย
นี่ไปทางนี้ไปทางนี้ได้ปะ
ไหนไหน
ทางนู้นก็ได้ไปทางนู้นก็ได้
โอ้ย
เกาะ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 
มันลื่นอยู่เด้
โอเค ชึบ โอเคโอ้สวยมาก
ไปไม่ได้
เราขึ้นมาถึงจุดนี้นะคะ ก็คือน้องปลาเต็มเลยค่ะ สวยๆกันเลย ต้องขอถ่ายรูปสักช็อตสองช็อตแล้วกันค่ะ โอเค น้องน่ารักมากเลย เดินทางกันต่อเลยค่ะ ระวังลื่นนะ ไปได้ไหม ไปไหนต่อ
โอ้ มันสวยอ่ะ มันจะหนึ่งนึกถึงไอเนี่ย
ที่น้ำตกกระทิงนะคะ มีทั้งหมด 13 ชั้นด้วยกันค่ะ และเนี่ยตอนนี้เราเดินทางมาถึงชั้นที่ 3 แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งชั้นที่ 3 เนี่ยเป็นชั้นที่คนจะนิยมเล่นน้ำกันมากที่สุด และถ่ายรูปกันมากที่สุดค่ะ เพราะว่ามีวิวธรรมชาติที่สวยและ น้องปลาเต็มไปหมดเล
<laughs>
ย ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนเขาก็เดินตามเราไปหมดเลยเนาะ
ถ้าสิ <laughs> ใช่
น่ารักจังเลยดูเนี่ย ซึ่งวันนี้เราจะมาพิชิต
ชั้นที่13ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราจะทำได้ไหมนั้นต้องรอลุ้นกันนะคะ
ใช่ ขาลากก่อนไหม
ไปกันค่ะ
<laughs> น้ำใสมากเลย
ไปนะ เดินไปดูข้างบนน้ำน่าจะใสกว่านี้อีกนะ
มันขึ้นทางไหน
ทางขึ้นนะคะก็จะเหมาะกับสายลุยๆนะคะ แล้วก็ชอบธรรมชาตินะคะ เพราะว่า เส้นทางที่เราจะเดินขึ้นไปยันชั้นที่ 4 นั้นนะคะ มันจะมีความมีหินแล้วก็มีป่าที่ทึบอยู่พอสมควร
อืมใช่
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างจะ adventure เลยนะคะ
แน่นอนเลย อย่างนั้นเราต้องเดินต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไปดูว่าชั้นที่ 5 จะเป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ
Let's go โอ้โห my god
ระวังระวัง ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย <laughs> ระวังหนามด้วยนะ
ยาแก้แพ้มาพร้อม ยาแก้ปวดยาแก้แพ้เอามาหมด
เดี๋ยวพี่เดินไปตรงนี้ก่อน
ยาหมองเซนบัฟ
โหนเลย ลิงบาบูน
เตี้ยเตี้ย ไม่ถึง
เอากระเป๋ามาฝากพี่ก่อนก็ได้มา อ่ะ พร้อมลุย
เขามีบันไดแต่เราไม่ขึ้น
<laughs> เราจะชอบบุกเบิก เอาเลย อุ๊บ อุ๊ด สุดยอด อ่ะ หาทางก่อน กิ่งไม้ <laughs>
โอ้ย
เดี๋ยวดูก่อน
หอบ
ชั้นสี่แล้ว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  พูด
นี่ใกล้ถึงชั้นที่4แล้ว
ใช่ป้ายอยู่ข้างหน้าเลย ไปเดินไปเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้
เดินผิดเส้นทาง
เราเดินผิดเส้นทางนิดนึง แล้วเราก็จะพอเราถึงจุดที่4แล้วเราก็ค่อยเดินเป็นเส้นทางที่ปกติ โอเค
เราแบบ โลดโผนกันมากเลย
ใส่ลุยก็จะประมาณนี้
อ้าว
โอ๊ย <laughs>
ไปทางนู้น
ไม่เทหัวเลยนะ นี่แหละนะ โอเค เห็นป้ายอยู่ข้างหน้าแล้ว ช่วงนี้ที่เรานั่งพักเหนื่อยกันนะคะก็ขอเล่าประวัติคร่าวๆนิดนึงค่ะ
อืม
น้ำตกกระทิงเนี่ยเป็นน้ำตกที่ใหญ่และสูงมากนะคะอีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่สวยที่สุดในภาคตะวันออกของจังหวัดจันทบุรีอีกด้วยค่ะ
จริงค่ะ
ใช่แล้ว
แต่ไม่ค่อยมีคนมาเลยเนาะ
ใช่ซึ่งส่วนมากนะคะเขาจะนิยมไปที่น้ำตกพลิ้วกันมากกว่าเพราะว่าอยู่ใกล้ตัวเมืองและเดินทางสะดวกมากกว่า
อืม
แต่รับรองเลยว่าวันนี้ที่เรามาน้ำตกกระทิงกันนะคะ13ชั้นที่เราจะไปพิชิต มันจะต้องเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากๆและน่าอัศจรรย์มาก
บอกเลยว่าเสียดายแทนคนที่ไม่มาเลยจริงๆ
ๆใช่ซึ่งถ้าทุกคนได้เห็นแล้วนะคะต้องอยากมาน้ำตกกระทิงอย่างแน่นอน
อืม
จะเป็นอย่างไรนั้น ขอนั่งพักอีกสักแป๊บ
ดูต่อค่ะ
<laughs> ไปต่อกันดีกว่าค่ะอีก100เมตรเราก็จะถึงชั้นที่4แล้วค่ะ
เดี๋ยวจะไม่ถึงนะรีบไปดิ
ไปน้องออม พี่รับรองว่าวันนี้เธอต้องตะลึงแน่นอน
ถ้าหนึ่งจักรยานมา
เดินตามพี่มาเลย มาเลย เราเจอลูกไม้แปลกๆเยอะมากเลย เมื่อกี้ตอนที่เดินมาชั้นที่3นะคะ เราก็เจอลูกหย่องด้วยที่เขานิยมกินจิ้มน้ำพริกนะคะ ตอนนี้ก็เจอลูกอะไรก็ไม่รู้แต่น้องสวยมากเลย เพียบเลย มีพันไม้นานาชนิดควรค่าแก่การท่องเที่ยวมากๆ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ชั้น4แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอเดอะแก๊งอีกคนนึงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และเราเหลืออีก 9 ชั้นที่เราต้องขึ้นไปค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็ขอนั่งพักผ่อนหย่อนใจดูธรรมชาติ
ใช่
แล้วก็ฟังเสียงน้ำตกกันก่อนนะคะ
เวลารอนี่ก็เป็นประโยชน์ในการพักมากค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ่ายรูปเล่นสวยๆไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้เนาะ
ใช่เลยค่ะ
นี่เลย
ตรงนี้สวย
อึมครึม อึมครึม
เหมือน การจะเดิน
สะดวกมากตอนนี้
ดูไม่ใช่ผู้หญิงแล้วอ่ะ
<laughs> ใส่ลุยใส่ลุยนิดนึง
เหมือนคนรับพลัง
ชั้นที่ 4 ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กลางป่าของชั้นที่4นะคะ ซึ่งบริเวณรอบๆนี้จะมีป่าไผ่นะคะ เป็นขนาบยาวไปเลย แล้วก็จะมีแสงแดดสาดส่องลงมาถึงนะคะ
เพิ่งจะได้เห็นตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ใช่แล้วเพราะว่าวันนี้อากาศมันจะอึมครึมนิดนึง
ครึม
ใช่ <sighs> ตอนนี้ เราเจอเห็ด
ค่ะ
หูหนูค่ะ ซึ่งน้องกินได้นะคะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วย
หนูไม่ชอบกินเห็ด หนูไม่กินเห็ด
น้องออมอยู่จันทบุรีมาเนี่ย เคยไปสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้าง ไม่สวยจริงๆ
ฮัลโหล
อ๋อ <laughs> เกาะกี้เหรอ <laughs>
อ้าว
มา สมมุติว่าพี่เป็นคนต่างจังหวัด แล้วพี่อยากจะมาเที่ยวจันทบุรี
อ่า
น้องออมจะแนะนำสถานที่อะไรให้พี่ได้บ้าง นอกจากแบบว่าไปเที่ยวกินสวนผลไม้อะไรพวกเนี้ย
กินสวนเลยนะคะ
กินสวนผลไม้ กินผลไม้ อ่ะ แนะนำให้พี่หน่อย
ก็คงจะเป็น ที่นี่นี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นธรรมชาติ
อือหือ
แล้วก็ มันมีความแบบสวยงามถ่ายรูปได้หลายมุมอะไรเงี้ย
ของธรรมชาติใช่ไหม โอเค สวยมากเลย แล้วเนี่ยตรงนี้เป็นป่าไผ่นะ ไม่เหมือนกับชั้นแรกเนาะ ชั้นที่1ถึงชั้นที่3จะไม่มีป่าไผ่ขนาบข้างแบบนี้ และแล้ว
อุ้ย
เราเดินทางมาถึง
ชั้นที่ 5แล้วค่ะ
ชั้นที่ 5โอ้ยรู้สึกสดใสมากเลยนะตอนนี้มีกำลังใจที่สุด
ได้พักแล้ว
ไปเลย ไปสำรวจชั้นที่5กัน
สุดยอดเลยอ่ะ
สวยมาก
โอ้ยมีขึ้นทางนี้นะคะ
ไปได้ไหม โอ้ ร้อนสุดๆ <laughs> ขึ้นมาบน ของช่วย ในการเดินทางครั้งนี้
รู้สึกว่า
ยืนพักเกาะไผ่แป๊บหนึ่ง
<laughs>
ทางนี้เราก็สามารถลงไปหาน้ำตกชั้นที่5ได้เหมือนกัน สวยอีกแบบหนึ่ง หอมสดชื่น
<laughs>
แต่ว่าตั้งแต่เราเดินขึ้นมาชั้นที่4ที่5ยังไม่มีลม เข้ามามากเท่าไหร่
นี่
แต่ก็ถือว่าไม่ได้ร้อนมากเนาะ
มันคงสูง พอสูงขึ้นมัน
เนี่ยช่วงเวลาเดินอะช่วงเวลาเดินไปด้วยพูดได้
ความ พอมันสูงขึ้นแล้วมันก็
<laughs> สูงขึ้นจริง
อากาศบางลงเยอะ เนอะ
แต่ว่าพี่รู้สึกว่าตอนเราเดินไปเรื่อยๆอ่ะมันจะมีความ เย็นนิดนึงเนาะมันจะเยือกๆหน่อย
ที่ความที่เป็นภูเขาด้วยนะ
ๆว้าวหินก้อนเบ้อเริ่ม ลองไปยืนดิ
อุ๊ย
เอาลงไปยืนดิ เฮ้ย ว้าว
อ๋อ
ทางขวามือนะคะจะเห็นหินและ น้ำตกที่ไหลลงมาสวยมาก น้องออม พี่สงสัยแกรู้ไหมว่าน้ำตกกระทิงเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน
อ่า ก็ต้องกำเนิด ก็ต้นกำเนิดนะคะก็มาจากเขาคิชฌกูฏนะคะ
ยอดเขาคิชฌกูฏใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้นี่เอง
น้ำใสมากๆเลยนะ
พี่รู้สึกว่าอยากจะลงไปเล่นน้ำมากเลยตอนนี้ ร้อนมาก ร่างกายต้องการปะทะน้ำมากๆเลย
จริง เฮ้ยข้างบนก็มีอยู่จ้ะ
ป่ะเราเดินไปดูกันดีกว่า
ไป
ไปกันค่ะทุกคน
โอ้
ไปเร็ว ซึ่งตอนนี้ก็ให้เขานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันก่อนแล้วกันค่ะ เพราะว่าเดินขึ้นมาเหนื่อยมาก
ใช่ค่ะ
สบายครับชิวๆชิวๆครับเหงื่อเต็มตัวแค่นั้นครับ
ชิลๆชิลมากเลยแต่เราเห็นว่าหอบกันมาแต่ไกลเลย
ไม่ค่อยเหนื่อยครับจากที่เห็นไม่ค่อยเหนื่อยครับแต่น่าจะหอบ
เอาไงกันแน่
นิดเดียว
แต่ที่แน่ๆขึ้นมาเห็นธรรมชาตินี้ ต้องหายเหนื่อยแล้วใช่ไหม
อ่าครับ ก็
เอาไปเลย
ไม่ค่อยเหนื่อยนะครับตั้งแต่ที่เดินมาก็สวยมันจะมีชั้นที่เห็นเขาบอกว่าจะมีชั้น8ชั้น8ชั้น9ที่สวยสุดก็อยากลองขึ้นไปดูนะแต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เหนื่อยเหนื่อยมากนะ เหนื่อย
น้ำตกกระทิงมี13ชั้น
โอ้โห
คิดว่าจะเดินไปถึงชั้นที่เท่าไหร่
ชั้นนี้ก็น่าจะพอแล้ว <laughs> หยอกครับไปได้13นะครับไหวชิว
ถือไว้ด้วยค่ะ
ถ้าอยากจะรู้เราต้องลุยกันนะวันนี้
อื้อหือ ดูจากทางครับก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับ ชิวๆ
โอ้ พี่โมตลอดเดินขึ้นมานี่เห็นหอบเลยอ่ะ
<laughs> เขาเรียกว่า acting
มากัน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  ใส่กุญแจมาไปด้วยออกเลย
ไม่เป็นไรหนูมีกางเกงแค่3 ชั้น
เฮ้ย
ตรงนี้ชัน
ขึ้นไปข้างบนเลย
บอกไปเลยว่าชั้นที่7
ตอนนี้เราถึงชั้นที่7แล้วนะครับ เห็นเขาบอกว่า ชั้น8กับชั้น9สวยสุดผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะสวยสักแค่ไหน
แต่ชั้นที่7ก็สวยเหมือนกันนะว่าไม่ได้ มีวิวธรรมชาติที่ดูดีไม่แพ้กับชั้นอื่นๆเลย
ใช่เลยครับ
แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าสวยขนาดไหนเราต้องไปให้ถึงจุดกันค่ะ
ครับผมไปกันเลย
ไปนำ มาออม
อุ้ยมันอุ้ยมันอุ้ยอุ้ย มันใกล้กัน
เอาเลยจัดเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงชั้นที่8แล้วนะคะ เหลือกี่ชั้นคะพี่เกม
โอ้ยเหลืออีก5ชั้นค่ะคุณน้อง แต่ว่าพอเรามาถึงชั้นที่8แล้วเนี่ยสวยจริงๆค่ะสวยอย่างที่เขาบอกจริงๆแต่ว่า ชั้นที่8นะคะจะไม่ค่อยมีแอ่งน้ำให้เราเล่นสักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นแอ่งเล็กๆส่วนมากจะมีหินให้ชมวิน
ชมวิน
ให้ชมวิว ให้ชมวิวของน้ำตกที่หลากลงมาแล้วก็หินที่สะอาดสะอ้าน พักผ่อนหย่อนใจสบายๆเพราะว่า ตั้งแต่เราเดินเข้ามาเนาะน้องออมเรายังไม่เห็นมียุงสักตัวเลย
ฮะ หรอ
ยังไม่มียุงมาเลย
มีทากไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นมดกัด
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นพวกมดอะไรพวกนี้นิดหน่อย
มากกว่า แต่แมลงหวี่
สวยมากเลยมุมนี้ และนี่ก็คือชั้นที่ 9 ค่ะ เราเดินทางมาถึงชั้นที่
อืม
9เป็นที่เรียบร้อย ซึ่ง เกดเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่าชั้นที่ 9 เนี่ยเป็นชั้นที่สวยที่สุด ทุกคนดูวิวสิคะ จะเห็นได้เลยว่าน้ำมีละอองที่สาดลงมาคือสวยมากๆ เหมาะแก่การถ่ายรูปถ่ายวิวมากๆ อีกทั้งนะคะ เป็นจุดที่สำคัญมากๆ ที่เราสามารถมองเห็นได้จากลำเขาต้นเขาใช่ไหม
เพราะว่า อืมใช่
อ๋อที่เรามองเห็นจากภูเขาสูงๆเลย มันเป็นทางลำน้ำที่ไหลลงมา ซึ่งจุดนี้แหละค่ะ ที่เป็นจุดที่เราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนที่สุด แล้วอยู่ข้างๆ
ข้างหน้า
แผนกล้องมองรอบๆได้เลยค่ะ ข้างหน้าข้างๆเราจะเห็นได้เลยว่ามันสวยมากๆ เราสามารถมองเห็นตึก เห็นชั้น เห็นบ้านของผู้คนได้อย่างชัดเจนที่สุด
อืม
สบายตามากๆเลยค่ะ ว่าไหมน้องออม
ใช่แล้วก็ตรงนี้นะคะลมเย็นมากๆด้วยค่ะถึงแม้จะขึ้นมาแบบทั้งเมื่อยทั้งเหนื่อยนะคะแต่ว่า พอขึ้นมาแล้วมันก็แบบ ใจฟู
ใจฟูเลยเนาะ
<laughs>
สวยจริงๆค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไม่ได้มีแค่วิวตรงนี้นะครับ ดูด้านนี้ครับ นี่คือจังหวัดจันทบุรีครับ ใครบอกไม่สวยนะผมเถียงขาดใจผมพูดเลย นั่นแหละ
พี่เกดบอกมานะคะว่าเหมือนอยู่สวรรค์ชั้นเก้าเลยค่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆค่ะ ลองถ้าว่าไม่เชื่อนะคะ ลองมองดูได้เลยค่ะ น้ำจะไหลลงมาจากที่สูงแล้วก็มีลมเย็นพัดมาตลอด
อืม
สังเกตได้จากผมของเรา
เย็นแบบ
พริ้วไหวมาก เรารู้สึกว่า
เย็นมากอ่ะ
เรามีความสดชื่นมากๆ ทั้งที่แบบว่าเรานั่งอยู่เฉยๆอะเรารู้สึกว่าเราสบายใจของเรามากที่สุด ซึ่ง เกดแนะนำเลยนะคะว่าใครที่มีความทุกข์หรือว่าต้องการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ จากเรื่องเครียดๆเกดแนะนำเลยค่ะให้มาที่น้ำตกกระทิง เพราะว่าสวยจริงๆ และก็สบายใจจริงๆ
อืม
ใช่ไหมน้องออม
ใช่ค่ะคือแบบ คุ้มค่ากับการมามากๆเลยนะคะ อันนี้อยากถามส่วนตัวค่ะ
ค่ะ
รู้ไหมคะอันนั้นต้นอะไร
อ๋อสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะคะ นี่คือต้นมะเดื่อค่ะ หรือที่เรียกว่ามะเดื่อป่านั่นเองค่ะ
อ๋อค่ะ
ประกอบวิวตรงน้ำตกก็สวยดีเหมือนกันนะคะ
<laughs>
ละอองเย็นมาก
นะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาหยุดรอกันอยู่ชั้นที่ 6 ค่ะ เพราะว่าเราปล่อยให้เดอะแก๊งของเรานะคะ ทั้งสองคนไปเดินสำรวจชั้นที่ 10 ถึงชั้นที่ 13 ค่ะ เพราะว่าเราเหนื่อย
ใช่
มานั่งอยู่ตรงนี้ดีกว่า มานั่งชมวิวชั้นที่ 6 สบายใจ เราใช้เวลาประมาณ เท่าไหร่นะน้องออม
ชั่วโมงเศษๆได้
ชั่วโมงเศษในการเดินตั้งแต่ชั้นที่
อืม
1 ขึ้นไปชั้นที่ 9 ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ วิวสวยดีค่ะ
เหนื่อยแหละดูออก
มีที่เที่ยวอีกที่ก็คือน้ำตกเขาสอยดาวนะคะ ก็จะมีนกยูงแล้วก็มีปีนเขาได้เหมือนกันค่ะ
เห็นเขาบอกว่าน้ำตกเขาสอยดาวเดินไกลมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหนื่อยไหมตอนนั้น
เหนื่อยค่ะ
พี่อยากลองไปจังเลย
นี่ต้องไปแล้วค่ะ
โอเค ไว้มีโอกาสพี่จะพาไปท่องเที่ยวที่อื่นด้วยนอกจากเขาสอยดาวเนาะนอกจากน้ำตกกระทิงด้วย
ก็นะคะ อย่าลืมติดตามทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube ของช่องหนุมานฟิล์มกันด้วยนะคะ
ค่ะ ขอฝากค่ายหนุมานฟิล์มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ และในวันนี้เราพามาทัวร์น้ำตกเขาบรรจบและน้ำตก และในวันนี้เราพามาทัวร์น้ำตกกระทิงแล้ว
น้ำตกกระทิง
ไว้สถานที่หน้าเราจะพาไปที่ไหนรอติดตามชมกันด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย